นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วสื่อที่ดีบ้างดีกว่า สื่อที่ดีมีใครรู้บ้างคะว่ามีอะไรบ้างสื่อที่ดีมีอะไรบ้างคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น QR code ไปร่วม แชร์เรื่องราวกดไลค์เพจได้เลยนะคะ
กิจกรรมทุกอันเลย เก่งมาก
อีกอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจจะเป็นหน่วยงาน ติดตามตรวจสอบเฝ้าระวัง
ใครที่แบบว่ามีความรู้แล้วก็ตอบถูกเรามีของรางวัลให้ ที่ได้รางวัล
อะไรคะ เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะคะเป็นการ
เอา use case ที่
ชวน ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
ใครเสร็จภายใน5คนแรกเรามีของรางวัลให้ค่ะใครเสร็จ
หนุ่มๆด้านหลังเห็นไหมลูกขยับมาตรงนี้ได้ครับ ขยับมาตรงนี้ได้มีภูมิปัญญาของถิ่นนะคะ ถ้าหากใครสนใจ สแกน QR code อันนี้นะ
สวัสดีครับผม วัฒนธรรมด้วย น้องๆหันหลังไปหน่อยครับ bye bye เพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับ โอเคครับต้อนรับทุกท่านในโรงเรียนในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมกับเราครับ
พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
ฝังค่านิยม วัฒนธรรม คุณธรรม และจริยธรรมที่พึงประสงค์ เป็นแนวร่วมในการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ให้ขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงวัฒนธรรม
ศิลป์ท่านสนั่นพงษ์อักษรติดราชการสำคัญที่กรุงเทพมหานครนะครับได้ มอบหมายให้ผม รุติศักดิ์ รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ให้โอกาสได้คัดเลือกจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมนะครับซึ่งผมถือว่า จะเกิดประโยชน์นะครับในเรื่องต่างๆเคาะสื่อต่างๆมีเทคนิคที่ถูกต้องนะครับรวมถึงได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากคณะวิทยากรนะครับ
น้องๆ ครับพี่ๆโอเค เอาตบมือหน่อยเด็กๆ ผมรบกวนนะครับทุกท่านไปเราจะมาพูดคุยกันแบบสนุกสนุกแบบคนน้องๆนี่ถือว่าเป็นคน Gen Z ไหมใช่ไหม Gen Z ป่ะครับ Gen Z คืออะไร น่าจะยังไม่ได้เห็นกันเนาะมีเหรอได้ดูเหรอ ติดเรียนโอ้โหเป็นเด็กดีมาก ก่อนเรียนหรือยังครับทำแล้วนะครับที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ก็อยากที่จะฟังแล้วนะครับ <laughs> คือปากหนูเต็มไปด้วยแซนด์วิชนะครับพี่
น้องทุกคนเนี่ยมีมือถือถูกไหมมีมือถือที่ว่าตอนนี้สถานการณ์สื่อเนี่ย
ฟิวกิติกรนะครับก็ ปัจจุบันนะครับก่อนที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็เป็นศิลปินนักแสดงมาก่อนนะครับทางช่องเจ็ดสีกับละครทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ครับละครไทยๆทางช่อง7นะครับใครที่ติดตามชมดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชัยเชษฐ์จันทร์สุริยคาตแล้วก็
ครับ ครับ
หลังข่าวก้าวขาเหล็กแล้วก็สิงห์รถบรรทุกอะไรหลายๆเรื่องต่างๆทำให้เราหลงนะฮะหลงกับสื่อตรงนั้นไปนะครับบางทีเราอาจจะไม่คิดไม่ทันก็มีเราก็อาจจะแบบว่า
โห ครับ
เสียทั้งเงินทั้งทองแล้วก็เสียทั้ง โอกาส
พี่น้ำมอบให้น้องหน่อยครับ
เมื่อกี้พี่น้ำขอ3ท่านใช่ไหมครับอีกท่านหนึ่งยกมือ
ใครนายก่อนนะ
หนูตอนนั้นยายน่าจะเรียกมั้งคะ
แล้วหนูก็เลยตัดสายทิ้งไป
ค่ะ
นานานาเอามาเป็นแฟน โอ้
นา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  นานานาเอามาเป็นแฟน ทุกคนนะ
แรกเนี่ยเราเรียกว่าเข้าถึง
ครับ
เข้าถึงหมายความว่าเวลาที่น้องๆอะค่ะเห็นข้อมูล
โรงเรียนต่อไปครับ
เทคนิคค่ะ30 คนอันนี้ก็ขอแบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนกันได้ไหมคะลูก
ได้ไหมครับ
ชก
หลวงพ่อองค์ดังลือเรื่องเมืองฟ้าแดดส่งยางวงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานหาทานลำเปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
กาฬสินธุ์โปงลาง
ฟ้อนภูไทย
ฟ้อนภูไทย
ฟ้อนภูไทยวงโปงลาง เป้า
โหวตเครื่องดนตรีเนาะหมอลำ
อันนี้อะไร มาลัยไม้ไฟ
คืออะไรอ่ะ
สื่อทั่วไปมีน่าสนใจบ้าง Discord คืออะไรอ่ะ